สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับสู่ Keep Learning Channel นะครับอยู่กับพี่ตูนเดินนะครับรีวิวอาชีพนี้นะครับพี่ตูนพามารู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพนะครับ นั่นก็คืออาชีพปลัดอำเภอนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าอาชีพนี้ทำงานอะไรแล้วก็สอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญกันเลย สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้พี่ตูนมาทำความรู้จักกับอาชีพหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินและอยากเป็น เดี๋ยววันนี้เราให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวหน่อยว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็ปัจจุบันทำงานอะไรครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวที่นาส่งเสริมนะคะหรือว่าปลัดออนนะคะ ปัจจุบันก็มีอาชีพเป็นข้าราชการนะคะตำแหน่งปลัดอำเภอค่ะก็สังกัดที่ทำการปกครองนะคะอยู่ในจังหวัดหนึ่งในส่วนของภาคใต้นะคะค่ะ
โอ้วันนี้ได้คุยปลัดอำเภอนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอาชีพที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเคยคุ้นเคยกัน ขอเรียกว่าอาออนแล้วกันนะครับง่ายๆ
ค่ะ
สบายๆอาออนครับเด็กๆหลายๆคนเนี่ยถามพี่ตูนกันมาเยอะครับว่าปลัดอำเภอเนี่ยทำงานอะไร วันนี้อยากให้อาออนมาเล่าในมุมของการทำงานของปลัดอำเภอหน่อยว่าทำงานอะไรบ้างครับผม
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพปลัดอำเภอนะคะก็ถือว่าเป็น อีกอาชีพหนึ่งของข้าราชการนะคะที่มี น้องๆที่จบมาก็อยากจะใฝ่ฝันนะคะเป็นอาชีพของถือว่าเป็นนักปกครองนะคะที่
อืม
สามารถที่จะ มาเมื่อเข้าสู่วงการแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นอาชีพที่สามารถช่วยเหลือ
อืม
ประชาชนได้อาชีพหนึ่งนะคะสามารถเข้าถึงประชาชนได้จริงๆนะคะก็เลยมันเป็นอาชีพในใฝ่ฝันของนักปกครองหลายๆคนนะคะที่ เรียนจบนะคะในสายนักปกครองมานะคะถือว่าเป็นอาชีพที่มีความก้าวหน้านะคะแล้วก็สามารถสัมผัสกับ ชีวิตของประชาชนเนี่ยได้อย่าง แท้จริงนะคะก็เลยเป็นอาชีพที่น่าสนใจ
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากครับทีนี้ครับพูดถึงอาชีพนี้แล้วครับอาออนทำงานอะไรบ้างครับคำว่าปลัดอำเภอหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำงานอะไร
ใช่ จริงๆในเนื้องานบทบาทของปลัดอำเภอนะคะค่อนข้างเยอะเพราะว่าในลักษณะงานของ ปลัดอำเภอเองเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเนี่ยมีเนื้องานนอกจากในส่วนของเนื้องานของ กรมการปกครองเองแล้วนะคะเนื้องานที่เป็นงานนโยบายซึ่งเราจะต้อง
ครับ อืม
รับนโยบายจากรัฐบาลนะคะแล้วก็รองรับนโยบายจากอีก
อืม
20 กระทรวงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้องานเนี่ยค่อนข้างเยอะงานของ
อืม
ปลัดอำเภอเองนะคะมันก็จะแบ่งเป็นในส่วนของงานด้านการทะเบียนในเรื่องของทะเบียนราษฎรทะเบียนราษฎรทั่วไปนะคะเรื่องงานบัตรประจำตัวประชาชนนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานหลักๆในส่วนของงานของปกครองท้องที่นะคะก็เป็นในส่วนของสาระสำคัญงานปกครองท้องที่ก็จะเป็นในเรื่องของงานกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะก็จะเป็นอีกเนื้องานหนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ต้องมีความใกล้ชิดกับประชาชนในฐานะของผู้ปกครองท้องที่ในระดับรากฐานสูงสุดก็คือเนื้องานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม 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 อืม
นะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นงานของงานอนุญาตทางปกครองนะคะในส่วนของ
อืม
การออกใบอนุญาตปืนนะคะโรงแรมนะคะการพนันอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่ของ
อืม
ฝ่ายปกครองนะคะอีกเนื้องานหนึ่งที่ให้ความสำคัญโดยเฉพาะช่วงนี้งานของฝ่ายความมั่นคงนะคะก็ถือว่าเป็นงานหลักที่ สนับสนุนงานปกครองนะคะก็งานค่อนข้างหลากหลาย
เยอะเหมือนกันนะครับงานที่ได้ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่หน้าที่ปลัดอำเภอได้ลงไปช่วยเหลือประชาชนครับ
ค่ะ จริงๆมันก็มีอยู่ส่วนงานที่เป็นภารกิจของกรมการปกครองนะคะเราก็สามารถที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนได้มาตั้งแต่ทุกเนื้องานเลยนะคะในเรื่องของ
อืม
งานทะเบียนราษฎร์ก็คือ ประชาชนคนไทยทุกคนต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็คือได้นอกจากการให้บริการในส่วนของงานทะเบียนในที่อำเภอแล้วเนี่ยมันก็ยังลงไปถึงการให้บริการในระดับของ
ครับ อ่า
Mobile Unit ก็คือให้การช่วยเหลือประชาชน
อืม
ผู้ที่ผู้พิการนะคะหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงคนชรานะคะก็เป็นการออกให้บริการเคลื่อนที่ก็ถือว่าเป็นการให้บริการประชาชน
อืม
อีกรูปแบบหนึ่ง
อืมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำงานค่อนข้างหลากหลายแต่ว่าจะคลุกคลีกับประชาชนซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอาออน
นะคะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับในส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะไปถามอาออนดีกว่าเดี๋ยว part ต่อไปว่าอาออนเนี่ยสอบมายังไง
อืม
หลายๆคนบอกว่าพอพูดถึงปลัดอำเภอแล้วต้องมีเรื่องของการสอบเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
ยังมาเจาะเลยว่าอาออนเรียนอะไรมาแล้วก็สอบอะไรมาถึงมาเป็นปลัดอำเภอได้
ค่ะ
นะครับ
จริงๆแล้วในส่วนของ ตำแหน่งปลัดอำเภอนะคะก็มันจะมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งอยู่แล้วตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะคะนั่นก็คือ
ครับผม อืม ครับผม
ผู้ที่สนใจก็คือจะต้องผ่านคุณวุฒินะคะก็คือเป็นการเรียนผ่านในด้านของนิติศาสตร์
นิติศาสตร์อ่า
นะคะ รัฐประศาสนศาสตร์หรือว่าในส่วนของรัฐศาสตร์นะคะก็จะเป็นอยู่3วุฒินะคะที่จะสามารถสอบเข้ามาเป็นตำแหน่งปลัดอำเภอได้
อ่า แล้วก็ อ่า
นอกจากข้อเขียนแล้วนะคะก็สิ่งที่จะต้องเตรียมความพร้อมก็คือในส่วนของสภาพร่างกายนะคะก็คือจะต้องมีการทดสอบสมรรถนะในเรื่องของการวิ่ง
อืม อืม
นะคะ2 กิโลเมตรนะคะแล้วก็ในส่วนของการซิทอัพแล้วก็ดันพื้น
อืม อืม
นะคะเพื่อทดสอบความแข็งแรงของร่างกาย
แล้วอย่างเงี้ยเมื่อกี้อาพูดถึงการสอบแล้วแล้วอย่างนี้มีผ่านกพด้วยไหมครับต้องสอบผ่านกพ
ค่ะ อันนี้ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นด่านแรกของการสอบบรรจุเข้ารับราชการ
อืม
นะคะการสอบกพ ภาคก
อ่ามาคอด้วย
นะคะก็จะเป็นส่วนที่เป็นด่านแรกนะคะ
อืม
ยิ่งในช่วงหลังเนี่ยภาคกก็จะมีความยากเพิ่มระดับขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็มีในส่วนของ
อืม
ความหลากหลายของเนื้อหาในการสอบเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาสู่ของการสอบในตำแหน่งของภาคขอปลัดอำเภอเนี่ยทุกคนก็ต้องผ่านภาคกของกพมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวนอกจากในเรื่องของคุณวุฒิที่จะต้องตรงตามตำแหน่งแล้วการสอบภาคกก็ต้องผ่านด่านแรกมาก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะมาในเรื่องของความรู้เฉพาะตำแหน่งแล้วก็ความสามารถในส่วนของ
ภาคก อืม อืม อืม
บุคลิกตางๆนะคะสมรรถนะของร่างกายก็
อื่ม อืม
ทุกอย่างก็ถือเป็นส่วนประกอบสำคัญก่อนที่จะมาถึงปลัดอำเภอค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้อาพูดถึงว่าคนที่จบมาแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่จบไม่ตรงสายและแต่อยากมาเดินทางในสายปลัดอำเภอเนี่ยต้องไปเรียนอะไรเพิ่มหรือต้องสามารถสอบได้หรือเปล่าครับผม
จริงๆแล้วก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นนะคะว่าการที่จะเข้ามาสู่ตำแหน่งปลัดอำเภอได้ก็คือต้องมี3คุณวุฒิมาก่อนนะคะก็จะมีหลายๆคนที่ไม่ได้เรียนทางด้านรัฐศาสตร์นิติศาสตร์หรือว่ารปศมานะคะ
อืม อืม
ก็อาจจะมีคุณวุฒิอื่นมาอันนี้ก็ต้องเรียนว่าก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาสมัครสอบได้นั่นก็คืออาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติม
อืม อ่าเรียนเพิ่มเติม
เพื่อได้มีคุณวุฒิเพิ่มเติมขึ้นมานะคะแต่ว่าคุณวุฒิหลักก็จะเป็น3คุณวุฒิเบื้องต้นค่ะ
อืมก็โดยง่ายๆก็คือถ้าเกิดสมมติเป็นวุฒิหลักก่อนก็ตามการเปิดรับก็สามารถสอบได้ตามปกติเลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้วุฒิตรงก็คืออาจจะต้องไปเรียนเพิ่ม
เออ ใช่ค่ะ
ถึงจะสอบได้ตามหลักเกณฑ์ที่เปิดรับสมัครในแต่ละปีใช่ไหมครับถ้าเป็นเด็กนักเรียนที่ดูอยู่แล้วอนาคตเนี่ยครับเขาอยากจะมาเป็นปลัดอำเภอเหมือนอาออนเนี่ยอาออนมีอะไรแนะนำน้องๆที่กำลังตั้งใจจะเรียนในสายนี้แล้วสอบเป็นปลัดอำเภอครับ
ต้องไปเรียนเพิ่มใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะที่จริงอะนะคะช่วงนี้นี่ในเรื่องของ ความหลากหลายทางอาชีพหรือว่าการแนะแนวอาชีพเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างแล้วก็มีให้ศึกษาพอสมควรเยอะเยอะเยอะกว่าสมัยรุ่นอาออนนะคะเนื่องจากว่าสมัยนั้นเนี่ย
ครับผม ครับ อืม
เมื่อ20-30 ปีที่แล้วเนี่ยในเรื่องของการที่จะประกอบอาชีพใดอาชีพหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องอาจจะมีของอาจารย์แนะแนวเนาะที่โรงเรียนแต่สมัยเนี้ยทุกอย่างเนี่ยคือสามารถค้นหาได้จากในโซเชียลนะคะจากในโทรศัพท์จากใน
อืม อืม
Google คือทุกอย่างจะให้เรียนรู้ได้หมดแล้วก็มาสังเกตช่วงหลังว่าน้องๆเนี่ย
ครับผม
น่าจะมีในเรื่องของเป้าหมายของตัวเอง
อืม
เร็วขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเห็น
ครับ
ตัวอย่างหรือว่าเห็น แนวโน้มการประสบความสำเร็จหรือว่าอาจจะมีใครหลายๆคนที่เป็นไอดอลของน้องๆรุ่นหลังนะคะว่าเอ๊ะ ทำไมชีวิตการงานเขาถึงได้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ทำอย่างไรแต่ละคนทำอย่างไรนะคะถึงประสบความสำเร็จเขาเรียนอะไรมานะคะเพราะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงหลังเนี่ยน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะพอจบแล้วมีเป้าหมายเลยนะคะมีเป้าหมายโดยตรงเลยบางคนเนี่ยจบปุ๊บ
อืม อืม
สอบปลัดอำเภอได้ตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างรุ่นที่ออนเป็นเนี่ยได้ตั้งแต่อายุ21ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เขาเมื่อมีเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะว่าเขาอยากเรียนนันนี้
อืม
ตั้งเป้าหมายแล้วมัธยมเขาอยากเป็นปลัดอำเภอ
อืม
ต้องเรียนในสายงานไหนนะคะเรียนจบแล้วจะต้องทำอะไร1
อืม
2 4 5ก่อนที่จะจบสามารถสอบกพได้เลยนะคะเป็นการวางแผนล่วงหน้าแต่เนิ่นๆแล้วก็เมื่อผ่านเกณฑ์กพแล้วน้องๆบางคนเขาอ่านหนังสือสอบต่อได้เลยค่ะ
อืม ครับก็คือ อืม
บางคนก็เข้าไปถึงของการติวล่วงหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆค่อนข้างที่จะมีเป้าหมาย
อืม อืม
หลักนะคะแล้วก็หลายคนมีแรงบันดาลใจมีแรงจูงใจจากคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตปลัดอำเภอนะคะ
อืม อ่า
เพราะว่าอาชีพนี้ค่อนข้างที่จะมีความก้าวหน้า
อ่า
ในชีวิตราชการค่อนข้างสูงสำหรับผู้ที่มีความตั้งใจ
ครับ อืม
นะคะเพราะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีที่อีกหลายๆคนนะคะที่ยังไม่มีแนวทางหรือว่ายังไม่รู้ว่าเราจะเบนเข็มชีวิตไปทางไหน
อืม อ่า แอบกระซิบถามนิดนึงว่าข้อสอบยากไหมตอนสอบสมัยออกยากไหม
ข้อสอบยากไหมคือต้องเรียนว่าในชีวิตของการสอบปลัดอำเภอเนี่ยผ่านการเป็นการสอบมา2 ครั้งนะคะ
อ๋อ
เนื่องจากว่าครั้งแรกเนี่ย เมื่อปี 45 ถ้าจำได้นะคะเป็นการสอบปลัดอำเภอครั้งแรกของตัวเองแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ย
โอ้นานเหมือนกันนานนะ อ่า
ในเรื่องของยุคโซเชียลมันยังไม่มีการแพร่หลายเนาะ
อ่า
ในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความสนใจในเนื้องานปลัดอำเภอตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะ
อืม อืม
เนื่องจากว่าเราอาจจะไม่ให้สนใจใน อาชีพอย่างอื่นก่อนนะคะจริงๆแล้วอาชีพรับราชการนี่เป็นอาชีพที่อยู่ในใจเราตั้งแต่ต้น
อืม อืม
นะคะเนื่องจากว่าโดยพื้นฐานเองของครอบครัวออนเนี่ยคือ พ่อเนี่ยก็จะรับราชการนะคะแต่ว่าเป็นในเรื่องของความเป็นครูแต่ว่าในส่วนของตัวเองเนี่ยมันไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูแต่ว่าก็มีความสนใจในเรื่องของนักปกครอง
ครับผม อ่า <laughs> อ่าก็เลยมาสายนี้
ก็เลยว่าเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราเรียนมาเนาะในส่วนของนักปกครองในส่วนของรัฐสายรัฐศาสตร์แล้วก็เป็นอาชีพที่เราสนใจว่าเราเคยอ่านหนังสือผ่านเกี่ยวกับเรื่องนักปกครองนี้มาก็มีความสนใจก็เลยว่า
อืม อืม
ระยะหลังที่ตอนแรกเลยอย่างที่ถามว่าตอนแรกเลยในปี45
อืม อืม อืม
เมื่อเปรียบเทียบข้อสอบกับช่วงปีหลังๆก็ที่อ่านดูนะคะข้อสอบเนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะ
อืม อ่า
ปี 45เป็นลักษณะของเนื้อหาของการสอบปลัดอำเภอค่อนข้างเยอะเยอะมากแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นลักษณะของความจำ
อืม อ๋อเน้นความจำ
จะไม่อะไรมากใช่
อ่า
แต่ช่วงหลังเนี่ยอย่างรุ่นที่ออนสอบเนี่ยเป็นในส่วนของนอกจากความจำแล้วคุณจะต้องวิเคราะห์ข้อสอบได้นั่นก็คือ
อ่า
กฎหมายที่เราอ่านมาทุกตัว
อืม
อ่านได้ใช้กฎหมายเป็นนะคะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่ากฎหมายเนื้องานนั้นเนี่ยที่จะนำไปใช้เนี่ย
อ่าครับ อ่า
เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างจะยากนะคะแล้วก็บางคนถึงก็บอกว่ายากมากนะยากมากแต่ก็
อ่า อืม อืม
ถือว่ามันเป็น ความสามารถที่ทุกคนได้มาจริงๆนะคะค่ะ
อ่าครับผม ก็ถือว่าได้ข้อมูลค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับอาออนก็ ในส่วนข้อมูลเนี่ยจริงๆแล้วเด็กๆสามารถค้นหาได้เพียงตรงนี้ให้อาออนมา guideline ดีกว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องของเงินเดือนเนี่ยครับอยากให้ออนพูดคร่าวๆหน่อยว่าการที่สอบเข้ามาแล้วทำงานเกี่ยวกับการเป็นปลัดอำเภอแล้วเนี่ยเงินเดือนแล้วการเติบโตเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ที่จริงในส่วนของเงินเดือนนะคะเมื่อปัจจุบันเทียบกับในอดีตนะคะ
อืม
การรับราชการนะคะไม่ว่าในตำแหน่งไหน
ครับ
นะคะก็คือการสตาร์ทเงินเดือนเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ตามเกณฑ์ที่กพ.กำหนด
อืมก็คือเกณฑ์ปริญญาตรีขั้นต่ำ
ใช่เกณฑ์ปริญญาตรีขั้นต่ำนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เมื่อก้าวมาเป็นปลัดอำเภอแล้วเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นแรงจูงใจชนิดหนึ่งนะคะว่าตำแหน่งปลัดอำเภอนอกจากตัวเงินเดือนแล้วก็จะมีเงินตอบแทนพิเศษ
อืม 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 อืม
นะคะในส่วนของปลัดอำเภอสำหรับคนที่บรรจุแล้วแล้วก็ ลงปฏิบัติงานในส่วนของอำเภอนะคะก็จะได้เงินค่าตอบแทนพิเศษ
อืม อืม
ก็ 5,000 บาท
อืมประมาณ 5,000
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่น้องๆหลายคนอาจจะมีแรงจูงใจเพิ่มเติมขึ้นนอกจากเงินเดือนที่จะได้นะคะนอกจากในส่วนของตัวเงินเดือนแล้วนะคะสิ่งที่จะมีเพิ่มเติมไม่เหมือนคนอื่นนะคือนี่
อ่า
โทรศัพท์เคลื่อนที่
อ่า มีโทรศัพท์เคลื่อนที่ด้วย
<laughs> หนึ่งเครื่องคนละหนึ่งเครื่องนะคะที่
อ่า
กรมการปกครองได้ให้ไว้กับ นักปกครองปลัดอำเภอทุกคนนะคะที่ใช้ในการปฏิบัติงาน
ครับผม อืม
นะคะเพราะว่าเราต้อง ติดต่อสื่อสารนะคะประสานงานกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็คือกรมการปกครองก็จะ
อืม
support นะคะในส่วนของการสื่อสารให้ด้วย
อืม
นะคะไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
นะคะในส่วน ของโทรศัพท์นะคะเราก็ใช้ในการสื่อสารได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะก็อาจจะเป็นหรือว่า
อืม อีกหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างนะคะแต่จริงๆแล้วในแรงจูงใจนอกจากตัวเงินที่ตรงนั้นก็คือในเรื่องของความก้าวหน้า
ใช่ใช่ครับ อืม มีตำแหน่งสามารถปรับยังไงครับมีเรทตำแหน่งอะไรบ้างไหมครับในการเติบโตครับผม
นะคะ ใน ช่วงของการเติบโตการสอบปลัดอำเภอเนี่ยจะมีการสอบอยู่สามช่วงนะคะก็คือตอนแรกเลยก็คือสอบเพื่อมาเป็นปลัดอำเภอก่อนนะคะหลังจากนั้น
อืม อ่าสอบบรรจุก่อน
เมื่อระยะเวลาครบตามอายุราชการก็มีการเลื่อนระดับขึ้นแล้วก็จะมาสอบอีกครั้งหนึ่งเมื่อสอบเป็นปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษหรือเราที่เราเรียกว่าสอบ
อืม อืม อืม
48 นะคะ
อ่า48
อันนั้นก็คือเป็นระดับหัวหน้า
อ่า
นะคะหลังจากนั้นก็เมื่อความก้าวหน้าเมื่อเป็นระดับ 48 ปลัดอำเภอชำนาญการ
อืม ครับ
พิเศษแล้วก็คือเป็นการสอบนายอำเภอ
อืมนายอำเภอต่อ
นะคะก็คือเลื่อนไปเป็นนายอำเภอนะคะก็จะมีการสอบ
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะคะนอกจากพอเป็นนายอำเภอแล้วนะคะบางท่านก็มีความสามารถนะคะมีความรู้ความสามารถก็เลื่อนจากตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นมาก็มาเป็นปลัดจังหวัด
อืม ตลาดจังหวัดอ๋อ
นะคะมีความก้าวหน้าขึ้นเป็นปลัดจังหวัดหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของท่านรองผู้ว่านะคะเป็นรองผู้ว่า
อ่าพูดว่า
เป็นสูงสุดได้ถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย
โอ
นะคะนี่คือตำแหน่งในสายงานของนักปกครองที่มีความก้าวหน้า
้ เอาหก
นะคะแล้วก็มีรุ่นพี่ๆหลายคนก็ประสบความสำเร็จ
อืม
นะคะก็อาจจะเป็นแรงจูงใจนอกจากของตัวเงิน
อืม
นะคะความก้าวหน้าในอาชีพราชการ
อืม
นะคะ น้องๆที่สนใจก็ เชิญเข้ามาค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าวันนี้แบบเราได้ความรู้จักอาออนเยอะเกี่ยวกับปลัดอำเภอยังไงถ้ามีคำถามให้น้องคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวตุนเอามาถามอาออนทีว่า
ได้ค่ะยินดีค่ะ
มีอะไรแนวทางไหมสามารถไปหาหนังสือสอบก็สุดท้ายแล้วครับอาออนก็อยากให้อาออนฝากอะไรถึงน้องที่ตอนนี้กำลังที่จะสอบเป็นปลัดอำเภอหรือกำลังจะตั้งใจจะเรียนในสายงานนี้เลย
อืม ค่ะก็ฝากน้องๆไว้นิดนึงนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะนอกจาก คุณวุฒิที่เราจะสอบแล้วนะคะเรื่องของ จิตใจหรือว่าความตั้งใจของตัวเองเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะผลักดันให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะอย่างที่เรียนว่าตำแหน่งปลัดอำเภอเนี่ยงานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ
อืม อืม
ในช่วงของเทศกาลต่างๆเนี่ยก็คือ ต้อง บอกว่าเราปฏิบัติงานพร้อมที่จะปฏิบัติงาน 24 ชั่วโมงใช่ค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกายและสภาพจิตใจเนี่ยคือจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าถ้า
ตลอดเลย ไม่มีวันหยุดเลย อืม อืม
เมื่อเรามีใจให้กับงานนะคะไม่ว่าอุปสรรคของงานหรืองานจะมากน้อยขนาดไหนนะคะถ้าเรามีใจเราก็ปฏิบัติงานนั้นได้อย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะแล้วก็
อืม
สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ได้อย่างทะลุปรุโปร่งนะคะแล้วก็ฝากน้องๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตใดชีวิตราชการหรือว่างานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ สุขภาพของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่าหักโหมอ่านหนังสือจนดูแลสุขภาพของตัวเอง
อืม
นะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่มีไฟนะคะใฝ่ฝันอยากจะเป็นปลัดอำเภอสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะนอกจากเป็นความภูมิใจของพ่อแม่แล้วก็เป็นความภูมิใจของตัวเองด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ วันนี้เราได้ความรู้เยอะเกี่ยวกับอาชีพปลัดอำเภอนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาออนมากนะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องสำหรับอาชีพในวันนี้สำหรับปลัดอำเภอนะครับเราได้ความรู้ดีๆจากอาออนไม่มากก็น้อยวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆอย่าง Occurcoffee นะครับซึ่งเป็นสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับหากใครสนใจนะครับเดี๋ยวพี่ตูนจะใส่ลิงก์นะครับพิกัดของร้าน Occurcoffee เอาไว้ให้นะครับถ้าคลิปพี่ตูนมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่ตูนด้วยเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการศึกษาต่อนะครับ Keep Learning EP หน้าพี่ตูนจะพารู้จักกับอาชีพใดแล้วก็ความรู้ดีเกี่ยวกับการศึกษาอะไรบ้างแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ